วัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ กับวันนี้นะคะ อี พี ที่สามร้อยสี่สิบห้านะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ พระบ้านพระเหมาทั่วๆไปนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ยังเหมือนเดิมนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสอง เก้าสามหก เจ็ดแปดสองหนึ่ง นะคะ ไลน์ ไอ ดี บี บี ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะคะ อ่า ส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ พี่สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ สนใจองค์ไหนโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะพี่นะ รายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็น อ่า เป็นพระสังฆจายนะคะ พี่เป็นสังฆจายพิมพ์ปั้นนะคะ ของหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะคะ องค์นี้ อ่า เป็นพระสังฆจายพิมพ์ปั้นนะคะ พี่ อ่า ของหลวงพ่อแก้วนะคะ วัดปากทะเลนะคะ นี่ อ่า สภาพเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ อ่า เปิดราคาไว้นะคะ สำหรับองค์นี้นะพี่เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะ อ่า เป็นของหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะคะ เป็น อ่า เป็นพระสังฆจายนะคะ พี่ อ่า สภาพเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ทักหรือโทรมาได้เลยนะพี่นะ อ่า โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ พี่เบอร์โทรศัพท์ตามที่อยู่ด้านล่างนะคะ อ่า เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะพี่องค์นี้นะคะต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะ พี่ อ่า เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะ นี่เหรียญนี้นะคะ พี่เหรียญสวยนะคะ อ่า เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ พี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะ นี่ อ่า สภาพใช้งานนะคะ องค์นี้ อ่า เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติเปิดราคาไว้นะคะ สำหรับเหรียญนี้พี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ผ่านการใช้งาน อ่า ผ่านการใช้งานมานะคะ นี่เหรียญจะสึกๆนิดนึงนะพี่นะ เหรียญนี้นะคะ อ่า เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามนะคะ จะเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเดิมนะคะ พี่ อ่า พระของขวัญวัดปากน้ำนะคะ พี่เป็น อ่า อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ สำหรับ อ่า องค์นี้นะพี่เปิดราคาไว้ แปดร้อย บาท เอาไป แปดร้อย บาทนะพี่นะ พระของขวัญวัดปากน้ำนะคะ นี่ลงแลกเกอร์แห้งๆเก่าๆเลยนะคะ พี่องค์นี้ อ่า อยู่ในเลี่ยมเดิมๆนะคะ พี่เปิดราคาแบ่งปันเอาไป แปดร้อย บาทนะพี่นะ อ่า ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ทักไลน์มาได้เลยนะพี่นะ ไม่มีไลน์ยังไงโทรมาได้เลยนะคะ พี่ราคาหลักร้อยนะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ พี่ อ่า รายการที่สามนะพี่เอาไป แปดร้อย บาท ต่อไปนะคะ รายการที่สี่นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ พี่องค์นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเสมานะคะ ของหลวงพ่อไปนะคะ วัดกำแพงนะพี่ อ่าเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะคะองค์นี้ นี่เลยนะคะพี่นี่เป็นอ่าด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานเห็นชัดเจนเลยนะพี่นะองค์นี้นะ อ่าเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่สภาพสวยเก่าเลยนะคะพี่เปิดราคาไว้นะคะเอาไปเจ็ดร้อยบาท อ่าเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปนะคะรายการที่ห้านะคะจะเป็นปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ อ่าเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะ อ่าเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่เปิดราคาไว้เก้าร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้ เอาไปเก้าร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาแร่บางไผ่นะคะ อ่ารายการที่รายการที่ห้านะคะพี่รายการที่ห้านะคะเอาไปเก้าร้อยบาท ต่อไปนะคะรายการที่หกนะคะจะเป็นเหรียญนะคะพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญอุปชาเพลินนะคะเป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนี่ อ่าเหรียญหลวงพ่ออุปชาเพลินนะคะ เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะนี่เป็นเหรียญอุปชาเพลินวัดหนองไม้เหลืองนะคะจังหวัดเพชรบุรีปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะคะพี่เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะเปิดราคาไว้ แปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะเหรียญอุปชาเพลินนะคะ อ่าวัดหนองไม้เหลืองนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่หกนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่เจ็ดนะคะจะเป็นอุปคุตนะคะพี่องค์นี้จะเป็นอุปคุตถือดอกบัว อ่าเป็นอุปคุตถือดอกบัวนะคะนี่ด้านหลังจะมีรอยยันนะคะ อ่าสวยเก่าเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะอุปคุตถือดอกบัวนะคะ อ่าเป็นเนื้อสำริดนะคะพี่เป็นเนื้อสำริดนะคะอุปคุตถือดอกบัวนะคะเนื้อสำริดเก่าเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะอ่าอุปคุตถือดอกบัวนะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้นะคะรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่แปดนะคะจะเป็นพระสมเด็จ อ่าองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะลงรักปิดทองนะคะอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะนี่ อ่าลงรัก ปิดทองเก่านะคะพี่สภาพลักจะออกแดงๆนะคะพี่องค์นี้ อ่ารักจะออกแดงๆนะคะ พี่องค์นี้นะสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ อ่าลงรักปิดทองเก่านะคะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวอย่างดีนะพี่นะ องค์นี้นี่สวยเลย อ่าเนื้อหานะคะ จะมีรอยคราบกุนะคะ พี่ติดอยู่ อ่าคราบกุคราบเก่านะคะ ติดอยู่คราบรักนะคะ เปิดราคาไว้นะพี่องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ เป็นอ่าสมเด็จนะคะ รายการที่แปดนะพี่เอาไปแปดร้อยบาท อ่าขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ทักหรือโทรมาได้เลยนะพี่นะ ราคาหลักร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่เก้านะคะ พี่จะเป็นตะกรุดพิสมรนะคะ อ่าหลวงพ่อแก้วนะคะ พี่ลงรักถักเชือกนะคะ องค์นี้ อ่าลงรักถักเชือกเก่านะคะ นี่เป็นตะกรุดพิสมรนะคะ ของหลวงพ่อแก้ว อ่าลงรักถักเชือกเก่านะคะ องค์นี้นี่พี่ดู อ่ารักแห้งๆนะคะ พี่สภาพรักแห้งๆเลยนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะอ่าตะกรุดพิสมรนะคะของหลวงพ่อแก้วนะคะลงรักถักเชือก อ่าสภาพแห้งเก่าเลยนะพี่นะรักแห้งๆเลยนะคะ องค์นี้เอาไป อ่าเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่รายการที่เก้านะคะ เอาไปแปดร้อยบาท ต่อไปนะคะ รายการที่สิบนะคะ จะเป็นอ่า เม็ดพริกนะคะ ของหลวงพ่ออีนะคะ พี่วัดสัตหีบ อ่าเป็นเนื้อเงินเก่านะคะพี่ อ่าเป็นเม็ดพริกนะคะ ของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ นี่มีรอยจาน มีรอยจานชัดเจนเลยนะคะ พี่เป็นเนื้อเงินเก่านะคะ นี่เม็ดพริกนะคะ อ่าเป็นเม็ดพริกนะคะ พี่ของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ เปิดราคาไว้ แปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติม ทักไลน์มาได้เลยนะพี่นะ ไม่มีไลน์ ไอ ดี โทรมาได้เลยนะคะ พี่โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ เนื้อทองแดงเก่านะคะ สภาพสวยคมชัดเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะนี่ เหรียญสวยเดิมๆเลยนะคะ เหรียญห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงเก่านะคะ เหรียญหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ เหรียญนี้นะคะ เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ อ่าเอาไป หนึ่งพัน บาทนะคะ นี่เหรียญหลวง อ่าหลวงปู่ศุขนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงเก่าสภาพสวยนะคะ เปิดราคาแบ่งปันเอาไป หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่สำหรับเหรียญนี้นะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมทักหรือโทรมานะคะ พี่ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ จะเป็นพระกุหลวงพ่อโตนะคะ กุวัดบางกระทิงนะคะ เป็นพระเนื้อดินเก่า เนื้อดินสภาพแห้งเก่านะคะ พี่องค์นี้ อ่าสภาพเนื้อดินนี่แห้งเก่าเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะเนื้อดินแห้งๆเลยนะคะ อ่าเป็นพระกุหลวงพ่อโตนะคะพี่กุวัดบางกระทิงนะคะเหรียญอ่าองค์นี้นะพี่นี่ สภาพเนื้อดินแห้งๆนะคะองค์นี้สวยเลย สวยเก่าเดิมเลยนะคะเปิดราคาแบ่งปันนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบสองนะคะ อ่ารายการที่สิบสองนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทต่อไปนะคะรายการที่สิบสามนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะนี่เหรียญนี้นะคะเหรียญสวยเลยนะพี่นะ เหรียญสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะเหรียญนี้นะคะนี่ใบหน้าใบตาติดชัดนะคะพี่ อ่าใบหน้าใบตาติดชัดนะคะเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้นะพี่เอาไป แปดร้อยบาทนะพี่นะเอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่อ่าเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่อ่ะต่อไปนะคะรายการที่สิบสี่นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักนะคะ อ่าปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะคะพี่เป็นเหรียญกระไหลทองนะพี่นะ อ่าเป็นเป็นเหรียญกระไหลทองนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก อ่าปีสองพันห้าร้อย อ่าปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะคะพี่ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบ เปิดราคานะคะพี่องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบสี่นะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ อ่าเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะต่อไปนะคะรายการที่สิบห้านะคะจะเป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะคะพี่วัดสะพานสูงนะคะ อ่าโรงรักถักเชือกนะคะองค์นี้ อ่าปิดตาปู่เอี่ยมนะคะพี่โรงรักถักเชือกเก่านะคะนี่ปีอ่ามีปิดทองเก่าๆนะคะพี่รักสภาพรักล่อนๆเลยนะพี่นะเห็นเนื้อในเก่าๆเลยนะคะองค์นี้อยู่ในเลี่ยมนะคะ อยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่อ่าปิดตาปู่เอี่ยมนะคะลงรักถักเชือก อ่าเปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่อ่ารายการที่สิบห้านะคะ อ่ารายการที่สิบห้านะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบหกนะคะจะเป็นขุนแผนบ้านก่างไพเดี่ยวนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะองค์นี้ อ่าเป็นพระขุนแผนเนื้อดินนะคะพี่เป็นพระเนื้อดิน อ่าขุนแผนบ้านกลางไผ่เดี่ยวนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่องค์นี้ อ่าอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่องค์นี้นะเลี่ยมเปิดหน้านะคะพี่ปิดหลังนะคะนี่ เปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบหก อ่ารายการที่สิบหกนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันนะคะวัดนกกระจาบนะคะพี่ อ่าอยู่ในเลี่ยมเงินเก่านะคะพี่องค์นี้นะอยู่ในเลี่ยมเงินเก่าๆอ่ะอ่าเป็นเลี่ยมขอบข้างนะคะพี่นี่ เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเงินเก่าๆโบราณคลาสสิกเลยนะคะพี่อ่าเหรียญนี้นะคะพี่เปิดราคาไว้นะคะสำหรับเหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะนี่อยู่ในเลี่ยมเงินเก่าๆนะคะมีอ่าเลี่ยมเงินนี่ก็ เอาไปแปดร้อยบาทพอแล้วพี่นะเลี่ยมเงินจริงๆนะคะพี่อ่าเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบแปดอ่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออ่าหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ไม่ตัดปีกข้างนะคะ อ่าเป็นรูปหล่อนะคะของหลวงพ่อโสธรสองหน้านะคะพี่ไม่ตัดปีกข้างนะคะองค์นี้ อ่าไม่ได้ตัดปีกข้างนะคะสำหรับองค์นี้นะพี่นะนี่สภาพสวยเลยนะพี่นะสวยสมบูรณ์นะคะพี่ อ่าสวยสมบูรณ์เลยนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อโสธรสองหน้านะคะไม่ตัดปีกข้างนะพี่นะ อ่าเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่รายการที่สิบแปดนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะรายการที่สิบแปด ต่อไปนะคะรายการที่สิบเก้านะคะจะเป็นรูปหล่อนะคะของหลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกนะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะของหลวงพ่อจง อ่าวัดหน้าต่างนอกนะคะนี่ใต้ฐานจะมีอ่า ลายเซ็นของหลวงพ่อจงนะคะพี่มีรอยจานนะคะนี่มีรอยจานชัดเจนเลยนะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณเก่า อ่าของหลวงพ่อจงนะคะวัดหน้าต่างนอกนะคะเป็นเนื้อโลหะเก่าๆนะคะพี่ เป็นเนื้อโลหะเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่นี่เดิมๆเลยนะคะใบหน้าใบตาติดชัดนะพี่นะ อ่าใบหน้าใบตาติดชัดเลยนะคะรูปหล่อโบราณเก่าหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเปิดราคาไว้นะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะรายการที่สิบเก้าอ่ารายการที่ยี่สิบ อ่ารายการที่ยี่สิบนะคะพี่จะเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่อ่า สภาพเก่าๆเดิมๆเลยนะคะมีรอยปิดทองเก่านะคะพี่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ อ่าเขียวอมทองนะคะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนง อ่าด้านหลังจะมีรอยจานนะคะสวยงามนะคะพี่องค์นี้เก่าๆเดิมๆเลยนะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่รายการที่ยี่สิบนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นสมเด็จเข่าบ่วงนะคะพี่ลงรักเก่านะคะ อ่าเป็นพระสมเด็จเข่าบ่วงนะคะพี่ลงรักเก่าๆนะคะพี่องค์นี้นี่ อ่าลงรักปิดทองนะคะพี่ลงรักปิดทองนะคะเป็นพระสมเด็จเข่าบ่วงอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่องค์นี้อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเก่าๆนะคะพี่นี่เนื้อหามวลสารนะคะ สวยงามเลยนะพี่นะเนื้อหามวลสารนี่สวยงามสวยงามเลยนะคะเนื้อแก่งเก่าเลยนะคะพี่องค์นี้อ่าเป็น สมเด็จเข่าบ่วงลงรักเก่านะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทรายการที่ยี่สิบเอ็ด เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่อ่ารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบสองนะคะจะเป็นอ่าองค์นี้นะคะเป็นปิดตานะพี่นะ เป็นพระปิดตานะคะพี่เป็นพระปิดตา อ่าพิมพ์ปั้นนะคะพี่ของหลวงพ่อแก้วนะคะอันนี้อยู่ในตลับทองนะคะพี่ อยู่ในตลับสีทองนะคะเป็นปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะของหลวงพ่อแก้ว อ่าจุ่มรักปิดทองเก่านะคะพี่จุ่มรักปิดทองเก่า อ่าอยู่ในตลับสีทองนะคะองค์นี้นะคะนี่ อ่าอยู่ในตลับสีทองนะคะพี่เปิดราคาไว้ แปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะสำหรับอ่าปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้น เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบสามนะคะจะเป็นเหรียญพระครูบาศรีวิชัยนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะพี่เหรียญพระครูบาศรีวิชัยนะคะ อ่าเป็นเหรียญสภาพสวยเดิมๆเลยนะคะพี่เหรียญนี้ อ่าเหรียญพระครูบาศรีวิชัยนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะพี่ อ่าเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้นะพี่นะเอาไป แปดร้อยบาทนะพี่รายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบสาม อ่าเหรียญพระครูบาศรีวิชัยนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติม ทักหรือโทรมาได้เลยนะพี่นะราคาหลักร้อยนะคะส่งฟรี อ่ามีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบ อ่ารายการที่ยี่สิบสี่นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่เป็นเหรียญกระไหลทองนะพี่นะเหรียญนี้ อ่าเป็นเหรียญกระไหลทองนะคะเหรียญพระอุปชาอีนะคะวัดสัตหีบนะคะพี่เป็นเหรียญกระไหลทองนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ อ่าที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปนะคะปีสองสี่เจ็ดสาม อ่าเป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะพี่เหรียญอุปชาอี เปิดราคาแบ่งปันนะพี่นะเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่รายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาท อ่ารายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่อ่ะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบห้านะคะจะเป็นอ่ารูปหล่อนะคะองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณเก่า อ่าเป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะพี่ของหลวงพ่อเงิน อ่าอันนี้จะลง น่าจะมีรอยลงลงชะลงชาติลงลงลงรักเก่านะพี่นะเป็นรูปหล่อโบราณเก่าของหลวงพ่อเงินนะคะพี่ อ่าลงรักลงชาติปิดทองเก่านะคะองค์นี้นะคะสวยเลยนะพี่นะนี่สวยเลยนะคะนี่ผิวเดิมๆเลยนะคะพี่ อ่ารูปหล่อโบราณเก่านะคะของหลวงพ่อเงินนะคะลงชาติลงรักปิดทองเก่า เปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะคะสำหรับรูปหล่อ รูปหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อเงินนะคะพี่วัดบางคลานเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะสำหรับองค์นี้ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบหกนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะเหรียญนี้นะคะเหรียญจะออกทึบๆนะคะพี่เหรียญจะออกทึบๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะนี่อ่าพี่ดูอักษรอักษรอักขระนะคะ อักษรอักขระนะคะชัดเจนเลยนะคะพี่อ่าเหรียญนี้นะคะเหรียญสวยงามสมบูรณ์เปิดราคาแบ่งปันนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่ยี่สิบหก เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลม เอาไปแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะอ่าดูรูป อ่าไม่ชัดยังไงนะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะพาตองตามรูปแน่นอน ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะคะพี่ อ่าปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะคะอ่าอยู่ในซีนกระดาษเก่าๆนะพี่นะ อ่าอยู่ในซีนกระดาษเก่าๆนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะคะปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะพี่เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยพี่ดู พี่ดูกระดาษนะพี่นะพี่ดูกระดาษอยู่ในซีนกระดาษเก่าๆนะพี่ดูสภาพเหรียญนะคะ เหรียญนี่ใบหน้าใบตานี่ชัดเจนเลยนะพี่นะเป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้ อ่าเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเหรียญนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะจะเป็นท่ากระดานหูช้างนะคะพี่เนื้อชินสนิมแดงนะคะ อ่าเป็นพระท่ากระดานหูช้างนะคะพี่เนื้อชินสนิมแดงนะคะนี่มีลมีคราบรงทองเก่าๆนะคะพี่อ่าเนื้อชินสนิมแดงนะคะสวยเดิมๆเลยนะพี่นะ อ่าหูช้างลูกอ่าเป็นท่ากระดานหูช้างนะคะเนื้อชินสนิมแดงนะพี่นะ องค์นี้นะคะสภาพสวยเลยนะพี่นะสภาพสวยจริงๆนะคะ อ่าสวยน่าเก็บเลยนะคะพี่อ่าเป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะองค์นี้นะคะ เปิดราคาแบ่งปันนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทพอนะคะพี่ถ้าอ่า ท่ากระดานหูช้างนะคะ อ่าเนื้อชินสนิมแดงนะคะพี่เอาไป แปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทพอนะพี่นะ อ่าสภาพนะคะนี่เลยนะคะสวยงามนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้ อาจจะมี เหมือนจะมีคราบอ่ามีรอยรอยแบบว่ารอยหักนะพี่นะ แต่ไม่ได้หักนะคะพี่แต่ไม่ได้หักนะแต่แต่มีรอยหัก อ่านี่เลยนะคะนี่ อ่าเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ว่าพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะองค์นี้สวยงามเลยนะพี่นะ อ่าสวยงามเลยนะคะพี่องค์นี้นี่ อ่าเนื้อหามวลสารนะคะ ชัดเจนเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทพอนะคะอยู่ในอ่าซีลถุงแบบนี้เลยนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะสมเด็จองค์นี้นะพี่นะ อ่าเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบนะคะจะเป็นเหรียญนะคะพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่หลังจานนะคะ อ่าเป็นเหรียญอ่าพระอาจารย์ฟั่นหลังจานนะคะพี่ข้างเหรียญจะมีรอยจานนะคะพี่ชัดเจนเลยนี่ เหรียญสวยสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะพี่ใบหน้าใบตาติดชัดนะคะเส้นพงเส้นผมนะพี่ อ่าสวยงามเลยนะคะนี่พลิกมาดูด้านหลังนะคะพี่พลิกมาดูด้านหลัง จะมีรอยจานนะคะชัดเจนเลยนะพี่นะสำหรับเหรียญอ่าพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญ อ่าสภาพสวยเลยนะพี่นะสภาพสวยเลยสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะรายการที่สามสิบ อ่ารายการที่สามสิบนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่อ่าต่อไปนะคะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่วัดบางกระพร้อมนะคะ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทอง อ่าเหรียญเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงเก่านะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะเหรียญสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะพี่เหรียญนี้นี่ อ่าพี่ดูสภาพเหรียญนะคะ สวยงามเลยนะคะพี่เหรียญนี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่อ่ะต่อไปนะคะรายการที่สามสิบสองนะคะ อ่าจะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะพี่ของหลวงพ่อพลอยนะคะ อ่าเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะคะพี่ อ่าของหลวงพ่อพลอยนะคะนี่ สภาพเก่าเก็บเลยนะคะพี่สำหรับองค์เหรียญนี้นะ อ่าเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อพลอยนะคะพี่เปิดราคาแบ่งปันนะพี่นะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อพลอยนะคะนี่ อ่าเอาไปเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะสนใจ องค์ไหนนะคะพี่โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่อ่ะ ต่อไปนะรายการที่สามสิบสามจะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะพี่วัดสาลีโข อ่าจะมีสิงห์นะคะนี่ด้านล่างนะคะพี่จะมีสิงห์นะคะองค์ อ่าเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมๆใหญ่ๆนะคะพี่ อ่าเหรียญหลวงพ่อเหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะคะ อ่าเป็นเหรียญสภาพสวยนะพี่นะเป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะพี่ อ่าเหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะคะเปิดราคาแบ่งปันนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่เหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะคะนี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ อ่าขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะพี่ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ